ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสารดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษกันทุกวัน แถมยังฟรีด้วยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นเคล็ดลับที่เปลี่ยนวิธีเรียนภาษาของหลายๆ คนไปเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ คือในหัวเนี่ยมีศัพท์เต็มไปหมดเลยนะ แต่พอจะต้องพูดจริง ๆ เท่านั้นแหละ อือหือ มันประหม่า มันไม่กล้า ยิ่งถ้าต้องไปคุยกับคนจริง ๆ เนี่ยนะ ไปไม่เป็นเลย คำถามเนี่ยผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆ คนเลยล่ะครับ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นเราเอาไว้เลย ซึ่งเจอกำแพงนี้แหละ คือด่านแรกสุดเลยที่เราต้องพังมันลงไปให้ได้ ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ ใช่เลยครับ แก่นของกำแพงที่ว่าเนี่ยมันก็คือความกลัวล้วนๆเลย กลัวพูดผิด กลัวแกรมมาเพี้ยน กลัวว่าสำเนียงเราจะตลกในสายตาคนอื่น คือความลังเลความไม่กล้านี่แหละครับ คือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เราย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักที แต่ข่าวดีก็คือ ในยุคนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นแล้วครับ เพราะเรามีตัวช่วยที่แบบ โอ้โห สุดยอดมาก ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทลายกำแพงที่ว่านี้โดยเฉพาะเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร นี่เลยครับ เครื่องมือสำหรับฝึกพูดกับ เอ ไอ นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ที่เราคุ้นเคยกันดีในโหมดเสียง หรือแอปอย่าง Talk เอ ไอ หรือว่าจะเป็น Elsa Speak คือเครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราได้ซ้อมพูดได้ตลอดเวลาเลยนะ เหมือนมีเพื่อนคุยด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญคือบางแอปเนี่ยยังช่วยเช็คการออกเสียง ช่วยแก้ grammar ให้เราแบบเรียลไทม์เลยด้วยซ้ำ และจะเริ่มยังไงดีล่ะ ง่ายมาก ๆ ครับ มีแค่สอง step เท่านั้นเอง หนึ่ง ก็คือเลือก เอ ไอ ที่เรารู้สึกว่า เออ อันนี้แหละ ใช่เลย เหมาะกับเรา และ สอง ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือพยายามเข้าไปคุยกับมันทุกวัน ย้ำว่าทุกวันนะครับ เพราะความสม่ำเสมอนี่แหละ คือหัวใจหลักที่จะทำให้เราพูดได้คล่องขึ้น แล้วพอเราทำตามขั้นตอนนั้นไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถพูดได้คล่องขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ความกังวลใจต่างๆ ที่เคยมี มันจะหายไปเองเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราฝึกกับคนจริง ๆ ในใจมันก็จะตุ้มๆต่อมๆ ใช่ไหมครับ กลัวเขาจะมองว่าสำเนียงเราแปลก กลัวโดนตัดสิน แต่พอเป็นการฝึกกับ เอ ไอ นะครับ โอ้โห คนละเรื่องเลย มันคือพื้นที่ปลอดภัยของเรา เป็น safe zone ที่เราจะพูดผิดพูดถูกแค่ไหนก็ได้ เพราะ เอ ไอ มันไม่มานั่งตัดสินเราอยู่แล้ว และนี่คือข้อสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดเลยครับ เอ ไอ ไม่ได้มีไว้เพื่อล้อเลียนสำเนียงของเรา แต่มันมีไว้เพื่อฝึกให้เราพูดได้คล่องขึ้น นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดเลยนะ ที่จะสร้างความมั่นใจแล้วก็ปลดล็อกศักยภาพในการพูดภาษาอังกฤษของเรา ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ต้องลองเอาไปใช้กันดูนะครับ